สวัสดีครับก็มีเพื่อนๆถามเข้ามานะว่าผมเนี่ยรับเงินจองลูกค้าเท่าไหร่นะครับก็คือสร้างบ้านขายนะผมสร้างบ้านขายนะแล้วก็เวลาลูกค้าสนใจบ้านจองบ้านเนี่ยเราทำขั้นตอนยังไงเรารับเงินจองเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับมีจองครั้งแรกไหมวันทำสัญญามีค่าทำสัญญาไหมนะครับก็อันนี้ส่วนตัวนะครับส่วนตัวผมนะก็คือ จองแค่ 5,000 บาทนะครับ คือจบแค่นี้เลยนะไม่มีทำสัญญาต้องคิดเพิ่มไม่มีอะไรทั้งนั้นนะครับก็คือจอง 5,000 บาทจบเลยนะครับ แล้วก็เพื่อนๆก็ถามเหมือนกับว่าคุยในแชทนะเพื่อนก็ถามว่าเอ้ย จอง 5,000 บาทแล้วไม่กลัวหลุดจองเหรออะไรเงี้ยนะครับแล้วหลุดจองทำยังไงนะครับเหมือนกับว่าเราไม่มีเก็บผ่อนดาวไม่มีเก็บอะไรนั้นนะครับจองก็แค่เก็บแค่ 5,000 บาทนะครับ ก็ ส่วนตัวก็ เหมือนกับว่าเรื่องกลัวหลุดจองเนี่ยก็ไม่กลัวนะเพราะว่าเราไม่ได้ขายบ้านลูกค้าคนเดียวนะครับเราสร้างบ้านมาเนี่ย เราทำเหมือนกับว่าวิเคราะห์ตลาดมาแล้วว่าเอ้ยลูกค้าชอบบ้านแบบนี้ราคาประมาณนี้แล้วผมก็มั่นใจนะครับว่าถ้าบ้านสร้างเสร็จแล้วเนี่ย ถึงคนที่จองตั้งแต่แรกไม่เอานะครับ ก็คิดว่าคนอื่นก็ต้องเอาอะไรเงี้ยนะครับ ก็เลยไม่ซีเรียส แล้วก็ถ้าใครหลุดจองอะไรเงี้ยก็พร้อมเงินคืนเงินจองด้วยนะครับ ก็ถ้าใครแบบว่า จองตั้งแต่แรกเลยแล้วไปเรื่อยๆเดือน2เดือนอยากเปลี่ยนใจอะไรเงี้ย นะครับ เราก็คืนเงินจองให้ด้วยนะครับ แต่ว่าก่อนจะจองเนี่ยผมก็ไม่ได้จองมั่วนะไม่ได้รับทุกคนนะครับ ก่อนจะจองเนี่ยลูกค้าชอบบ้านหลังนี้นะครับผมก็จะตรวจศักยภาพให้ก่อนนะครับขอเอกสารก่อนสลิปเงินเดือน statement อะไรพวกเนี้ยหลักๆเลยขอสลิปเงินเดือนย้อนหลัง3เดือนแล้วก็บัตรประชาชนนะครับถ่ายรูปก็ได้นะครับ แล้วเราก็นำเอกสารเนี่ยไปหาธนาคารนะครับไปให้ธนาคารเช็ค ว่ากู้ผ่านหรือเปล่านะครับแล้วเราต้องรู้ด้วยนะว่าลูกค้าเนี่ย มีหนี้สินอะไรบ้างเช่นผ่อนรถผ่อนบ้านอะไรพวกนี้นะ ถ้าไม่มีหนี้สินเท่านี้เราก็ไปแจ้งธนาคารเราก็ต้องหลักๆเลยต้องไม่ติดบูโรนะครับ ถ้าลูกค้าไม่มั่นใจนะครับก็ต้องให้ลูกค้าเช็คบูโรก่อนนะครับ เนี่ย ก่อนจะจองเนี่ยผมจะตรวจสอบแบบนี้ก่อนนะครับ ตรวจสอบปุ๊บจองได้ผมก็แจ้งลูกค้าโอเคครับจองได้ครับแล้วก็ให้ลูกค้าตัดสินใจว่าจองหรือไม่จองนะครับถ้าเราทำให้ลูกค้าแล้วลูกค้ากู้ผ่านแล้วลูกค้าไม่จองก็ไม่เป็นไรครับผมก็ไม่ซีเรียสถือว่าเราได้ความรู้ด้วยนะครับ ก็แต่ละเคสเนี่ยจะไม่เหมือนกันเลยนะบางเคสก็กู้ได้บางเคสก็กู้ไม่ได้ นะครับเราก็เช็คให้ฟรีนะครับแต่ลูกค้าจะจองไม่จองก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ส่วนใหญ่จองนะถ้าเราเช็คให้นะครับผมจะไม่เก็บเงินก่อนแล้วเอ้ยเดี๋ยวพี่ต้องจองก่อนนะ ถ้าไม่จองผมไม่เช็คให้นะทำไมผมเช็คให้ก่อนเลยนะครับเช็คผ่านแล้วแล้วก็จะแจ้งแล้วก็ลูกค้าก็ตัดสินใจจองหรือไม่จองนะครับ แล้วก็แจ้งลูกค้าตรงๆว่าถ้าในการก่อสร้างเนี่ยถ้าพี่ไม่ชอบบ้านผม ไม่ชอบในการก่อสร้างอะไรเงี้ยก็ยกเลิกได้นะ เดี๋ยวผมโอนเงินคืนให้เลยนะครับไม่ตุกติกไม่อะไรทั้งนั้นนะครับ ก็ยกเลิกได้ตลอดแต่ว่าขออย่างเดียว ก็ขอให้บอกกันก่อนล่วงหน้าไม่ใช่ว่าแบบว่าไงอะ รอจนถึงแบบบ้านเสร็จ นะครับแล้วผมขอเรียกเอกสารจะยื่นกู้แล้วเพิ่งมาบอกว่าไม่เอาและไม่อยากได้และอะไรเงี้ยเนี้ยจะริบเงินจองนะครับ ก็บอกลูกค้าตรงๆว่าถ้าไม่อยากได้ตอนไหนให้บอกกันเร็วๆนะครับ เราจะได้คืนเงินจองแล้วเราจะได้หาลูกค้าคนอื่นมาแทนอะไรเงี้ยนะครับ ดีกว่าไปยืดเยื้อกันทำให้ไม่ผ่านแล้วอยากได้เงินจองคืนอะไรเงี้ยก็ประมาณนี้ครับสำหรับส่วนตัวนะไม่ได้เก็บเงินดาวไม่ได้เก็บค่าทำสัญญาไม่ได้เก็บอะไรนะครับโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ